สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มาดูนะครับผม ว้าวนะครับผม บวก หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลนะครับผม ดูนะครับทุกไม้นะครับผม ตอนนี้พอร์ตนะครับขึ้นมาเป็น อ่า หกพัน ดอลลาร์นะครับผม หกพัน ดอลลาร์นะครับ ดูนะครับผม ตอนนี้นะครับ ดูนะครับ เป้าหมายนะครับผม หนึ่งพัน ดอลลาร์เขาผ่านไปแล้วนะครับผม มาดูนะครับว่ามันสามารถไปได้ อ่า ไกลแค่ไหนนะครับ อ่า พอร์ตนี้ถือตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมติดลบไม่ได้ขายแม้แต่ไม้เดียวเลยนะครับผม เพราะว่าผิดพลาดมากเลยนะครับผมก็ถือมาแล้วก็เติมเงินมาตลอดเลยนะครับ เติมเงินจนเข้าไปเป็น สี่พัน นะครับผม สี่พัน ดอลลาร์นะครับ ดูนะครับผมนะครับ ตอนนี้เราคัดคัดบางไม้นะครับนิดหน่อยนะครับผมไม่เอาเก็ตก่อนนะครับผม เพราะผมไม่ขายเลยนะครับ เมื่อวานนะครับ แย่มากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าสามารถ อ่า แท่งนี้นะครับผม สามสิบ นาทีนะครับ time frame สามสิบ นาทีนะครับผม ก็ขึ้นไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับตัดขึ้นไปนะครับ แสดงว่า time frame อ่า สิบห้า นาทีก็ต้องยกตัวสูงขึ้นแล้วนะครับผม เนี่ยครับ จะ overbought แล้วนะครับผมนะครับ ตรงนี้นะครับผมมาดูด้วยกันนะครับผม ดูด้วยกันนะครับ มาดูด้วยกันนะครับผม time frame สี่ชั่วโมงนะครับ สี่ชั่วโมงนะครับผม ตอนนี้บวกอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์นะครับ บวกอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์นะครับผม มาดูด้วยกันนะครับ ว่าจะไป สองพัน ดอลลาร์ได้หรือเปล่านะครับ มาดูด้วยกันนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับก็ไปอีกแล้วนะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า นะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด นะครับผม จะถึง สองพัน หรือเปล่านะครับ สองพัน ดอลลาร์นะครับผม ดูด้วยกันนะครับ สองพัน ดอลลาร์ก็ต้องคูณกับ สามสิบเอ็ด บาทไทยนะครับผม จะเป็นเงินที่กำไรนะครับผม มาดูด้วยกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูอีกนิดนึงนะครับผมนะครับ time frame ห้านาทีนะครับ อ่า ถ้าเราถือ time frame ไหนต้องดู time frame นั้นนะก็ต้องออกนะครับผม นะครับ ดูตรงนี้นะครับ แนวรับแนวต้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นแนวต้านนะครับผม ของวันก่อนหน้านะครับ ตรงนี้นะครับโซนโซนนี้นะครับผมนะครับ ได้ทะลุตรงนี้แล้วครับเบรกนะครับผม เพราะว่าบิตคอยย่อลงมาหลายวันแล้วนะครับ ทำแท่งเดียวนะครับผม ไม่แน่ใจว่ามีข่าวอะไรจากต่างประเทศหรือเปล่านะครับ อ่า นะครับ มาดู time frame ของ สี่ชั่วโมงนะครับ ผมก็ขึ้นนะครับ ผมขึ้นนะครับ สองแท่งนี้นะครับผม นะครับ นี่แนวต้านนะครับ แนวต้านไม่แน่ใจว่ามารับตรงนี้หรือเปล่านะครับผม ขอดูนะครับผม ดูกันไปนะครับ ยาวๆ